สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน ในวันนี้ เราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันครับ นั่นก็คือกิจกรรมการเตรียมความพร้อม ประจำปีพ.ศ. 2563 อาจารย์ชื่อ อาจารย์จักริด อัมพุทธนะครับ เราจะเรียนอะไรกันบ้างมาดูเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ การดุลสมการเคมี การจะคำนวณสมการเคมีนั้น ก็ต้องดุลให้ได้ก่อน ซึ่งอาจารย์ก็มีเทคนิคในการดุล 2 วิธีมาแนะนำนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องรู้จักโมล เพราะโมลเนี่ยเป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาณของสาร และหัวข้อสุดท้ายก็คือ ปริมาณสารสัมพันธ์ครับ เป็นการคำนวณ ว่าสารตั้งต้นเนี่ยหายไปเท่าไหร่ และเกิดเป็นสารผลิตภัณฑ์เนี่ย มากน้อยแค่ไหน ก่อนที่เราจะดุลสมการเรามาทำความรู้จักสมการเคมีกันก่อนครับ สมการเคมีก็คือ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนปริมาณสาร โดยที่จะมีการกำหนดให้สารตั้งต้นนะครับ อยู่ทางซ้ายเราเรียกสารตั้งต้นว่า reactant และเรียกสารที่อยู่ทางขวามือว่าสารผลิตภัณฑ์หรือ product นะครับ แล้วก็จะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ ไว้คอยบอกว่า สมการนั้นมีทิศทางไปทางไหน งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยลองนับจำนวนนะครับอะตอม ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ถ้าสมการนี้ดุลกัน อะตอมทั้งสองฝั่งต้องเท่ากัน เรามาดูตัวแรกครับ คาร์บอนมี 3 อะตอม แต่ฝั่งนี้คาร์บอนมีเพียงแค่ 1 อะตอม แสดงว่าสมการนี้ไม่ดุลครับ เรามาเริ่มดุลกันเลย อันดับแรกนะครับ นักศึกษาก็เขียนธาตุลงไปครับ ตัวแรกก็คือธาตุคาร์บอน แล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยใส่จำนวนอะตอม ของคาร์บอนก็คือ 3 ฝั่งนี้ก็คือ 1 นะครับ ต่อไปครับเป็นไฮโดรเจน ฝั่งนี้มี 8 ฝั่งนี้มีเท่าไหร่ครับ ห้อย 2 แบบนี้ก็คือมี 2 ครับ ต่อไปออกซิเจน ออกซิเจนฝั่งนี้มีทั้งหมด 2 ฝั่งนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 3 ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการที่เราจะต้องเปลี่ยนจาก เลข 1 ตรงนี้ให้เป็นเลข 3 ครับ เมื่อเราต้องการจะเปลี่ยนคาร์บอนเป็นเลข 3 เราก็ต้องมาเติม 3 ข้างหน้าคาร์บอนฝั่งนี้ นะครับ การเติม 3 นั้นทำให้คาร์บอนจาก 1 อะตอมกลายเป็น 3 อะตอม แต่การเติมเลข 3 นี้ยังส่งผลให้กับอะตอมของออกซิเจนมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ฉะนั้นเราต้องมานับอะตอมออกซิเจนด้วยนะครับ ออกซิเจนกับน้ำเนี่ยจะมีแค่ 1 อะตอม แต่ออกซิเจนที่อยู่กับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2คูณ3เป็น 6 6บวก1ก็เลยเป็น 7 นะครับ ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนตามใน step ที่ 1 ครับ ต่อไปเป็น step ที่ 2 นะครับ step ที่2เนี่ย ก็คือนักศึกษาก็ต้องมาดูธาตุตัวที่ 2 ครับ คือไฮโดรเจน ฝั่งนี้มี 8 ฝั่งนี้มี 2 ทำให้ฝั่งนี้กลายเป็นเลข 8 ทำอย่างไร วิธีการก็คือนักศึกษาเติมเลข 4 ข้างหน้าน้ำตรงนี้ครับ เพราะว่า4คูณ2เป็น 8 พอนักศึกษาเติมปุ๊บนักศึกษาจะได้ไฮโดรเจนเป็น 8 อะตอม แต่การเติมแบบนี้มันทำให้จำนวนของออกซิเจนเนี่ยเปลี่ยนแปลงด้วย ก็ต้องนับออกซิเจนใหม่ครับ ออกซิเจนที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 4 อะตอม ออกซิเจนที่อยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะมีอยู่ 6 อะตอม รวมกันก็คือ 10 อะตอม พอเราดุลไฮโดรเจนเสร็จแล้ว เราก็มาดุลออกซิเจนต่อครับ ออกซิเจนของเราเนี่ยมี ในฝั่งซ้ายเนี่ย2อะตอม แต่ฝั่งขวา 10 อะตอม ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนออกซิเจนฝั่งซ้ายเนี่ยให้มี 10 อะตอม นะครับทำยังไงออกซิเจนตรงนี้มี 2 อยู่แล้ว เราเติมเลข 5 ครับ พอเติมเลข 5 หน้าออกซิเจนปุ๊บเนี่ยนะครับอะตอมของออกซิเจนฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น 10 ละ เพราะว่า5คูณ2เป็น 10 เนื่องจากว่าออกซิเจนเนี่ยไม่ได้เป็นสารประกอบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ไปกระทบกับธาตุตัวอื่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้สมการสุดท้ายออกมาเป็น C3H8 บวกกับ 5 ออกซิเจนนะครับ กลายเป็น 4 น้ำ แล้วก็ 3 คาร์บอนไดออกไซด์ ต่อไปนะครับมาดูเทคนิคที่ 2 ครับ ก็คือวิธีการดุลสมการเชิงพิชคณิต ซึ่งวิธีการนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบแก้สมการคณิตศาสตร์ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือเราจะให้นักศึกษาเนี่ย ใส่สัมประสิทธิ์ A B C D หน้า สารแต่ละชนิดครับ ดังรูปเลยนะ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมา list หรือเราจะมาเขียนธาตุแต่ละธาตุลงไปนะครับ เนื่องจากว่ามีธาตุทั้งหมดเนี่ยแค่ 4 ธาตุนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ฟอสฟอรัสฝั่งเนี้ยจะมีเท่ากับ A อะตอมนะครับ ก็คือมีแค่ A ตัวเดียว ฝั่งนี้ ก็คือจะมีแค่ C นะครับ ฉะนั้น A จะเท่ากับ 4 ต่อไปครับสำหรับคลอรีนนะครับคลอรีนฝั่งนี้มีทั้งหมดเท่ากับ5คูณ A ฝั่งขวามือก็จะมีแค่ตัวเดียวก็คือตัว D ครับ ฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่า 5A เท่ากับ D ต่อไปนะครับสำหรับไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนเนี่ยเห็นไหมครับมันมีห้อย2แบบนี้ก็คือ 2B ฝั่งขวามือ C บวกด้วย D ต่อไปออกซิเจนนะครับออกซิเจนก็ทำเหมือนกันก็คือเป็น B เท่ากับ C C วิธีการก็คือนะครับเราจะเซตให้ A เนี่ย มีค่าเป็น 1 พอ A เป็น 1 ปุ๊บ A เท่ากับ C ก็เลยทำให้ C มีค่าเป็น 1 ตอนนี้นักศึกษาทราบ A กับ C แล้ว เนื่องจากว่าสมการ 5A เท่ากับ D ฉะนั้นนะครับเราแทน A ด้วย 1 D ก็เลยมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเอง B เท่ากับ 4C นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแทน C ลงไปครับ คือเลข 1 นั่นเอง ก็จะได้ 4 ครับ ตอนนี้นักศึกษาทราบครบแล้วนะครับ ก็คือ A เท่ากับ 1 C เท่ากับ 1 D เท่ากับ 5 และ B เท่ากับ 4 เราก็นำมาเขียนสมการได้เลยนะครับ นักศึกษาก็ลองนับอะตอมทั้งสองข้างว่าเท่ากันหรือยัง ถ้าเท่ากันแล้วก็ถือว่าสมการดุลแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดู แบบฝึกหัดครับ ที่อยากจะให้นักศึกษาลองทำดูนะครับ อาจารย์ก็มีเฉลยให้ด้วยนะครับ ลองไปทำเล่นๆดูนะครับ